นะ อันนี้คืองูเหลือมนะครับ สามารถทำให้เราได้ ถึงกับเสียชีวิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อไหร่ที่เรานะครับโดนงูเหลือมรัดนะสิ่งแรกเลยก็คือส่วนที่โดนรัดนะครับกางแขนกางขาออกเห็นไหมครับ นะ สิ่งที่โดนรัดให้เราอย่าขยับ ให้เราขยับปุ๊บเขาจะรัดเห็นไหมครับเขาจะรัดแน่นเลยเห็นไหม เห็นไหมยิ่งขยับเขายิ่งรัดใช่ไหมครับแต่ถ้าหากเมื่อไหร่ที่เราอยู่นิ่งส่วนที่โดนรัดอยู่นิ่ง จับหางให้ได้หรือกระตุ้น นะกระตุ้นส่วนอื่น พอกระตุ้นส่วนอื่นเห็นไหมครับเขาเริ่มคลายเห็นไหม เห็นไหมครับ พอเขาคลายแล้วเราก็ปล่อยออก เอาดูอีกที นะครับ
มาใกล้จัง
เห็นไหมรัดแรงไหมครับรัดแรงไหม ถ้าเขารัดมือข้างนี้ทำไง
เปลี่ยน
อย่าให้เขารัด สำคัญที่สุดก็คือมืออย่าให้เขารัด นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราสามารถปลดป้อง นะครับขึ้นมาแล้วเห็นไหม อย่าให้เขารัดแล้ววิธีการที่จะไม่ให้เขาดิ้นล่ะทำยังไงอย่างแรกเลยกดลงกับพื้น
หักคอ
นะครับเขารัดแน่นไหมทีนี้ถ้าจะขยับเราถ้าโดนรัดอย่างนี้เราห้ามขยับส่วนที่มันโดนรัด ให้เรานิ่งๆก็หลุดออก ยิ่งเราขยับมันก็เหมือนการกระตุ้นให้เขารัด เห็นไหมครับทีนี้ การที่ทำแล้วไม่ให้เขา สู้เราได้ก็คือหนึ่งนะกดหัวให้ลงกับพื้น ถ้ามีผ้าใช้ผ้าคลุมหัว พอผ้าคลุมหัวแล้วเขามองไม่เห็นละ เห็นไหมครับเขามองไม่เห็น ทีนี้กดลงกับพื้นอย่าให้เขาขยับ ตอนนี้เขารัดผมแล้วใช่ไหม รัดไหมแน่นไหม อันตรายไหมครับ นี่คืออาจจะทำให้เราถึงกับเสียชีวิตได้ถ้าเขาขึ้นมาถึงคอเราเพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันก็คือ
จับกินเลย
อย่าให้เขารัดเรา ไม่ต้องตกใจไม่ต้องดิ้น ส่วนที่โดนรัดอยู่นิ่งๆ เห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าหากเราจะไม่ให้เขารัดเราจับได้แล้วผ้าคลุมหัวเสร็จแล้วกดลงกับพื้น เห็นไหมครับ
นิ่ง นิ่ง
นิ่งไหม เขาจะนิ่งลงนะครับ เขาจะเริ่มนิ่งแล้ว เห็นไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเขามองไม่เห็น อย่างที่สอง เขารู้สึกปลอดภัยเพราะไม่มีอะไรไปรบกวนเขา การจับของผมเป็นการจับที่แผ่วเบา เขารู้สึกปลอดภัย เห็นไหมครับ อารมณ์เขาเปลี่ยนไหม นะครับเปลี่ยน